สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ มันคือ Marvel Legends Negasonic Teenage Warhead นะครับ จากหนังเรื่อง Deadpool สอง นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มาจากกล่องแพ็คคู่นะครับของ Deadpool ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็ถึงคิวนะครับของ Negasonic แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปั้นและการลงสีเลยนะครับ การปั้นเนี่ยถือว่าปั้นออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ลงสีออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของหน้าเขานะครับ ซึ่ง ทำหน้ามาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่ทำมาสวยเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าปั้นแล้วก็ลงสีมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็จะมีต่างหูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ซึ่งแบบทำมาเหมือนมั่วๆไงก็ไม่รู้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังทำมานะ แล้วก็ข้างนี้ก็จะมีทาแบบเล็กๆติดไว้นะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของภาคสองเนาะเพราะว่าตอนที่ภาคแรกเนี่ยนางจะตัด skinhead นะครับนี่แต่พอภาคนี้ก็คือนางไว้ผมแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทรงผมก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับนี่ แนว mohawk นะครับทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็เสื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ลงสีมาดูแบบ <laughs> ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเออ เหมือนแบบรีบเกินอ่ะ ถ้าทาอีกรอบนึงนะมันน่าจะสวยขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ x-men ติดไว้ตรงนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับทำเป็นเสื้อมีซิปมีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนหัวไหล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ก็ตรงเสื้อด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเป็นลาย texture หน่อยๆด้วยนะครับนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ช่วงแขนตรงนี้สนับตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับ texture งานด้วยเหมือนกันนะครับ ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเปื้อนอะไรนะมันเปื้อนดีจังเลยแต่ตรงนี้ <laughs> ของผมเนี่ยงงมากนะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมือก็ทำแบบนี้นะครับ มีสีเหลืองอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอวนะครับ ก็จะมีเข็มขัดตรงนี้นะครับ ทำมานะครับ เป็นสีเหล็กนะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับนี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก้นก็จะเป็นปั้นแบบนี้ นะครับ มีลายสีเหลืองนะครับ มาถึงที่ขานะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ มีปั๊มตาอะไรเลข number ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วตรงช่วงขาลงมาตรงเท้าเนี่ยก็จะเป็นโล้นๆเลยนะครับ มีการปั้น detail รองเท้าอะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ถือว่าตัวนี้เนี่ย ปั้นแล้วก็ลงสีมาได้ค่อนข้างที่จะ เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ได้รู้สึกว้าวสักเท่าไหร่นะครับ โดยความที่มันใช้ body แบบนี้ด้วยผมก็เลยแบบ ดูเหมือนจะเล่นได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับตัวของ Negasonic เนี่ยแต่ว่าหัวเนี่ยต้องยอมรับว่าหัวสวยมากนะครับแต่ว่าไอ้ตัวอะไรเงี้ย body แบบเนี้ยผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะมันดูจะขยับได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับของแถมเนี่ยมานะครับก็จะมีชุดมือนะครับมาให้หนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟนะครับแถมมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นมือกลางนะปั้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลงสีเนื้อสีอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอพอใช้ได้นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็น soft นิ่มๆเลยนะครับนี่ แถมมาให้หนึ่งคู่นะครับคือของแถมอ่ะสรุปอ่ะให้มาแค่สองอย่างนี้ผมรู้สึกแบบขัดใจมากเลยคือมันน่าจะได้เยอะกว่านี้เออมันดูน้อยไปหน่อยนะครับถ้าให้เยอะกว่านี้อ่ะมันจะดีมากเพราะว่าดูอย่างตัว deadpool เดี๋ยวโห deadpool ให้มาเยอะมากเลยพอมาตัว Negasonic ปุ๊บไม่มีอะไรเลยน้อยมากนะครับให้มาแค่นี้เองนะอันนี้นะครับพอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากพวก part มือแล้วก็ part เอฟเฟกที่เขาให้มานะครับก็สามารถที่จะเอามาติดเล่นอะไรแบบนี้ได้นะครับก็จัดท่ากันเอาเองนะครับให้มันดูสวยๆนะครับก็จะออกมาดีอยู่มั้งนะครับรู้สึกว่าเสียดายไปหน่อยนะถ้าให้เยอะกว่านี้มันคงจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องจุดขยับนะครับหัวเนี่ยเงยขึ้นได้ก้มลงได้นะครับแล้วก็เอียงซ้ายขวาได้เล็กน้อยหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแขนเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับกางขึ้นได้ประมาณนี้นะครับนี่ กางได้ประมาณนี้ข้อศอกนะครับตัวนี้ก็จะพับได้แค่จังหวะเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วก็ข้อมือเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบเข้าออกได้นะครับ หน้าอกนะครับก้มเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ยก้มไม่ได้เลยแต่ว่าเงยไปด้านหลังเนี่ยได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับเอียงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ขาเนี่ยเตะไปด้านหน้าได้นะเตะไปด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับกางออกได้ประมาณนี้นะครับน่องบนเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบหัวเข่านะครับเป็นสองจังหวะพับได้ประมาณนี้เลยนะครับส่วนบูทนะครับด้านล่างเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบขานะครับก้มเงยอะไรแบบนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะเอียงซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้เนี่ยจุดขยับเนี่ยมันทำออกมามันจะเป็นเหมือนกับมาตรฐานนะครับของ Marvel Legends ตัวผู้หญิงนะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันดูแบบเล็กแห้งๆไปหน่อยนะครับมันเลยทำให้เวลาเราขยับเนี่ยมันขยับได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับมันเหมาะกับการมามายืนเท่ๆอะไรแบบนี้มากกว่าเล่นน้อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับในความรู้สึกของผมนะตัวนี้เนี่ยการปั้นนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยปั้นออกมาค่อนข้างที่จะธรรมดามากนะครับไม่ค่อยมีอะไรมันอาจจะเป็นโดยความที่ชุดมันเป็นแบบนี้ด้วยมั้งครับก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันเฉยๆอะไรแบบนี้ไม่ได้ดูแบบว่าเอ้ย มันมีความพิเศษหรืออะไรนี้มากมายขนาดนั้นนะครับยกเว้นตรงส่วนหัวนะครับคือหัวเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากนะครับด้านการลงสีนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยลงมาได้ค่อนข้างที่จะ ธรรมดาไปหน่อยนะครับไม่ค่อยมีอะไรก็คือเป็นสีดำทั้งตัวมีการทาสีเหลืองนะครับซึ่งเหลืองก็ทามาได้แม้แบบแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะมันก็เลยทำให้ยังเห็นพื้นหลังของสีดำอยู่นะครับถ้าทาหนากว่านี้เนี่ยก็คงจะสวยกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของหัวเนี่ยเพ้นมาปั๊มมาอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับจุดขยับนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นมาตรฐานของ Marvel Legends ตัวผู้หญิงแต่ผมก็รู้สึกว่าหลังๆมา Marvel Legends ตัวผู้หญิงขยับได้ดีกว่านี้อีกนะเออมันมันพัฒนาไปไกลแล้วอะแต่ว่าตัวนี้แบบยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีมากขนาดนั้นนะครับเหมือนแบบเอามายืนหล่อๆอะไรนี้มากกว่าที่จะเอาไปโพสเล่นสนุกสนุกอะไรแบบนั้นนะครับของแถมที่ให้มานะครับสำหรับตัวนี้ผมถือว่ามันน้อยเกินไปหน่อยนะครับไม่ค่อยชอบเลยมันควรที่จะให้เยอะกว่านี้มันมีของแถมที่อาจจะการใช้ซ้ำก็ได้อะไรเงี้ยมันมีอีกมากมายครับอย่างเช่นพวก เอฟเฟกต์ที่เป็นแบบลูกไฟหรือว่ามือเป็น part แสงอะไรเงี้ยเออคือคุณแถมมาเหอะมันแถมได้แต่คือเลือกที่จะไม่แถมอ่ะโดยที่เปรียบเทียบกับตัว Deadpool นี่โอ้โหได้มาเยอะมากพอมาตัวนี้แบบโหมีไม่กี่อย่างเองนะครับกลายเป็นว่าโดยรวมสำหรับตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะเออมันติดตรงที่ว่ามันมากับ Deadpool เฉยๆก็เลยแบบเอามาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าจะเก็บทีมอ่า x-men ของ Deadpool เนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้จริงๆนะครับก็ขาดอีกไม่กี่ตัวก็จะครบทีมแล้วนะครับก็รอต่อไปว่า Hasbro จะออกไหมนะครับก็หวังว่าอยากให้ออกอยู่นะเพราะว่าผมก็รอเก็บเหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่อีก ห้าพัน ปี